ตอนนี้คุณยายตำหมากไม่ค่อยได้นะจ๊ะ ตำได้เหมือนกันแหละ แต่ก็ไม่ไม่แหลก เราต้องเพิ่มหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่คือคอยตำหมาก อืม เวลาตำก็ต้องตำให้เต็มครกแบบนี้เลย กะไว้ประมาณสามคำ เราจะได้ไม่ตำบ่อยให้แกเคี้ยวได้สามคำต่อหนึ่งครก อืม ก็เลยต้องตำ ตำไว้ แกอยากเคี้ยวเมื่อไหร่แกก็ เอามือควักในครกแกเคี้ยวได้เลย แต่เราต้องคอยตำไว้ให้แก แกก็ทำตำได้สักแป๊บแป๊บหนึ่ง บัดแห้งเคี่ยวหมากคือมี แซวคุณยาย
เอาเอ้ยพี่น้อง
เออ ต้องตำไว้ให้แกได้วันหนึ่งก็ตำหลายรอบเหมือนกันนะ
มันมันเข้าอยู่เลย
เช้า
มันเข้าโค้งว่าอย่างนี้ไป
อืม ไม่มีอะไรหรอก วันหนึ่งหลายรอบนะ เพราะว่าแกเคี้ยวทั้งวัน แค่ว่าได้สามคำจะถึงสามหรือเปล่า พอตำแล้วก็เหลือหน่อยเดียวเอง เนี่ย
ที่เข้าที่เข้าอยู่มันเชื่อว่าหา
อืม ไม่รู้เขาไม่ได้ให้มาหรอก
เนี่ย
นั่งคุยอะไรก็เออออไปกับแกนะ แกจะคุยเรื่องอะไรก็ต้องเออออตามแกนั่นแหละ อืม สบายสบายเนาะยายเนาะ
ถ้าเป็นไม่หลายตัวไปเขา เขาว่า
เออเขาก็มาเยี่ยมมาเยียนกันนั่นแหละ ธรรมดา อืม เดี๋ยวรอบหน้าต้องใส่เยอะกว่านี้ เอาให้ได้ประมาณเต็มครกเลย เพราะว่าเดี๋ยวแกก็เคี้ยว เดี๋ยวแกก็เคี้ยว เนี่ยสารวนอยู่กับคุณยายนั่นแหละ ตอนนี้ไม่ได้ไปทำอะไรเป็นกิจจลักษณะหรอก <laughs> พอจะจะจะเออก็อีกแหละ อืม นั่นแหละ ทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน โอเค ได้ละ เมื่อก่อนตำเองเด้ เราไม่ต้องยุ่งยากเด้ เดี๋ยวนี้ต้องมาทำหมากให้ยายเคี้ยวตลอดด้วย ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุนค่ะ